ถ้า สองพันยี่สิบเอ็ด Honda เอชอาร์วี เป็นแบบนี้คิดว่ายังไง ถ้ามาแบบนี้ ในที่สุดตลาด Compact SUV Crossover ก็มีคำตอบชัดเจนแล้วว่า รถยนต์แบบ Corolla Cross ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว คือลูกค้าที่จะซื้อ Compact SUV Crossover ขอแค่ว่าตัวรถมีขนาดใหญ่บึกบึนแบบ Corolla Cross ห้องโดยสารกว้างใหญ่และนั่งสบายเพียงพอสำหรับ ห้า คน มีพื้นที่ห้องสัมภาระท้ายที่เยอะมากๆ มีวัสดุภายในที่แน่นหนาระดับเดียวกับรถ C-Segment จำหน่ายราคาไม่เกิน หนึ่งจุดสอง ล้านบาท แค่นี้ตอบโจทย์แล้ว แต่บางคนก็รู้สึกว่า Corolla Cross มีภาพลักษณ์ที่ดูอนุรักษ์นิยมไปเสียหน่อย จนรู้สึกว่ามันมี image ของความเป็นรถครอบครัวสูงเกินไป ทำให้บางคนก็เริ่มรู้สึกว่าสักวันหนึ่งถ้ามีรถขนาดภายนอกภายในแบบเดียวกับ Corolla Cross แต่ภายนอกเนี่ยดีไซน์สปอร์ตกว่า ภาพลักษณ์นำสมัยกว่า ก็น่าจะเป็น choice ที่ดีกว่าหรือดีพอกันเลยก็ได้ และเชื่อว่า Honda น่าจะต้องมุ่งไปแนวคิดที่ว่านี้แน่นอน และนี่ก็คือภาพ rendering ของศิลปินผู้ชื่นชอบการทำภาพรถยนต์ พวกเขาลองจินตนาการบนพื้นฐานของภาพ Spy Shot All New Honda เอชอาร์วี พวกเขาก็ลองทำขึ้นมาดู เพื่อออกมาซาวเสียงว่ารถคันจริงมันน่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร โดยสรุปแล้วก็คือสัดส่วนตัวรถ เอชอาร์วี จะดูแปลกตามากขึ้น เพราะมีการขยายความกว้างของตัวถังรถให้เทียบเคียงกับ Corolla Cross แต่ตัดความสูงของแนวหลังคาให้เตี้ยแบนลง นั่นก็ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้าอาจจะรู้สึกอึดอัดได้เช่นกัน แต่ศิลปินทั้งสองท่านต่างรู้สึกเหมือนกันว่า Honda น่าจะเริ่มก้าวเข้าไปสู่การออกแบบรถยนต์ที่อนุรักษ์นิยมขึ้นมาบ้าง เพราะ Honda คงไม่ต้องการกล้าฉีกเส้นสายหรือฉีกดีไซน์กระจังหน้าไปมากกว่านี้ Honda ก็คงต้องการต่อยอดความสำเร็จของดีไซน์ปัจจุบันเนี่ยให้ก้าวไกลขึ้นไปอีกเท่านั้นเอง แต่จะแปลกตาตรงที่ลงทุนขัดเกลาออกแบบสัดส่วนตัวถังใหม่เท่านั้นนะสำหรับ Honda เอชอาร์วี นั้นยังคงมีปริศนาอยู่อีกว่า เพราะ Honda เมืองไทยจะได้ใช้ HR-V สำหรับตลาดประเทศกำลังพัฒนา มีต้นทุนต่ำ โซนเดียวกับพวกอินเดีย ละตินอเมริกา ทำให้เราต้องลุ้นเข้าไปอีกว่า HR-V เวอร์ชันไทยนั้นจะมีหน้าตาหรือว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนกับภาพที่เห็นอยู่นี้นะฮะ ต้องลุ้นกันมากๆเลย เพราะเวลานี้มันได้เวลาของรถ Compact เอสยูวี ราคาไม่เกิน หนึ่งจุดสอง ล้านบาทกันแล้วนะฮะ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ